สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ พี่น้องเช้าบ่ายวันที่ 30 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะก่อนเราคำนวณนะคะ ก็ไปดูวันที่ 29 ก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 29 นะคะ วันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 3 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 นะคะ รอบเช้าบนมา 5 4 5 ล่าง 0 0 นะคะพี่น้องเด่นมา 4 เข้าคู่ 4 5 นะคะ รอบบ่ายใจ 5 และ 4 รอบบนมา 9 9 1 ล่าง 4 6 นะคะพี่น้องคะเด่นมา 4 นะคะ 4 6 ไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องจงให้มันออกนะคะ พี่น้องคะมาต่อนะคะ วันที่ 30 ค่ะ วันที่ 30 ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ เช่นเคยนะคะ เด่นรอบเช้าของวันที่ 30 นะคะ อยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 38 37 35 34 30 32 ค่ะ 2 นะคะ 28 27 25 24 20 29 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะ 8 นะคะ 83 82 89 81 84 86 ค่ะ ขอ 85 อีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้องคะแล้วแต่มักเนาะค่ะใจชอบนะคะ 85 นะคะ FC ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องแล้วแต่มักนะคะ 7 นะคะ 78 73 72 79 71 74 นะคะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ3 2 8 7 นะคะ 38 37 32 2ค่ะพี่น้องคะ28 27นะคะ8ด้านล่าง83 82นะคะ7ค่ะ78 73 72นะคะพี่น้องคะนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเนาะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลข4ตัวนี้3 2 8 7สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข5และเลข0ส่วนเบิ้ลประจำวันนั้น55นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ